ส่วนเรื่องต่อมาก็เกี่ยวกับการส่งออกหน้ากากอนามัยตัวเลข สามร้อยสามสิบ ตันน่ะนะพี่เอ็กซ์ที่ทางโฆษกกรมศุลกากรออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ปรากฏว่าทางกรมการค้าภายในท่านอธิบดีเนี่ยโอ้เดือดเลยนะเตรียมจะแจ้งจับ
อืม อืม
โฆษกศุลกากร
อ้าว
เกี่ยวกับการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกตรงนี้นะคะ
อืม
คือกรณีของนายชัยยุทธ คำคุณเนี่ยที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางศุลกากรในฐานะโฆษกของกรมศุลกากรเนี่ยมีการแถลงเปิดเผยตัวเลขส่งออกหน้ากากอนามัยในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาก็คือมกราคมกับกุมภาพันธ์ของปีนี้รวมกว่า สามร้อยสามสิบ ตัน แล้วก็ระบุว่าได้ดำเนินการไปตามกระทรวงพาณิชย์ได้ออกใบอนุญาตส่งออกทีนี้ล่าสุดเรื่องนี้ทางกรมศุลกากรก็เลยออกหนังสือชี้แจงฉบับเร่งด่วนประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเมื่อวานเนี่ยนะคะชี้แจงข้อเท็จจริงในการแถลงข่าวเรื่องการส่งออกหน้ากากจากการแถลงข่าวของกรมศุลกากรประจำเดือนนี้ซึ่งทางกรมก็ชี้แจงว่าข่าวในโซเชียลมีเดียเนี่ยเรื่องหน้ากากอนามัยจำนวน ห้า ล้านชิ้นที่ถูกกักโดยกรมศุลกากรขอแบ่งจำนวน สอง ล้านชิ้นนั้นก็ไม่เป็นความจริง
อืม
ที่สื่อมวลชนก็เลยมีการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นสถิติการนำเข้าส่งออกหน้ากากอนามัยในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาก็มีการเขียนข่าวว่าเอ๊ะมีการส่งออกหน้ากากอนามัยน่ะจำนวน สามร้อยสามสิบ ตันเลยนะทีนี้ทางกรมศุลกากรเขาก็เลยชี้แจงว่าตัวเลขเนี้ยมันเป็นตัวเลขจากพิกัดศุลกากรซึ่งรวมสินค้าชนิดอื่นนอกจากหน้ากากอนามัยอีกหลายชนิดคือใน
อืม
สามร้อยสามสิบ ตันน่ะมันจะไม่ใช่แค่หน้ากากใช่ไหม
อืม อืม
เช่นชุดผ้าหุ้มเบาะเชือกผูกรองเท้าผ้ากันเปื้อนผ้าคลุมสายคล้องคอที่ทำด้วยผ้าทอเป็นต้น อันนี้คือในรวมใน สามร้อยสามสิบ ตันไง
อืม
ที่โดยตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขในช่วงเดือนมกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ก็ประมาณเดือนเดือนเดือนกับอีก สี่ วันน่ะ
อืม
ก่อนที่จะมีประกาศของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าแล้วก็บริการฉบับที่สองอ่ะนะคะเรื่องของการควบคุมการส่งออกไปนอกราชอาณาจักรซึ่งหน้ากากอนามัยเนี่ยก็มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอ่ะมันก็ใกล้กันวันเดียวเองนะใช่ไหมตัวเลขเนี่ยถึง
อืม
สี่ กุมภาแต่ว่ากฎหมายในการบังคับใช้เนี่ยวันที่ ห้ากุมภาพันธ์
คือห้ามส่งออกวันที่ห้า
เออเพื่อควบคุมการส่งออกหน้ากากอนามัยเพื่อลดการขาดแคลนหน้ากากอนามัยในประเทศผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปยังกรมศุลกากรอีกว่าในจำนวนส่งออกหน้ากากอนามัยที่ระบุว่ามีปริมาณน้อยมากเนี่ย คิดเป็นจำนวนกี่ตันในช่วงมกราคมในกุมภาพันธ์เนี่ยที่เขาบอกใน สามร้อยสามสิบ ตันน่ะมันเป็นกี่ตันกันแน่
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้รับชี้แจงข้อเท็จจริงแบบชัดเจนอ่ะนะ
อืม
ทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีกระแสข่าวลือในกระทรวงพาณิชย์แล้วนะคะว่าในวันนี้แหละ คุณวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายในจะต้องดำเนินการแจ้งความจับกุมผู้ที่ให้ข้อมูลและสื่อสารผิดพลาดซึ่งก็คือนายชัยยุทธ คำคุณโฆษกกรมศุลกากรพร้อมกับนายคชาภาตันเจริญหรือว่าคุณมดดำผู้ดำเนินรายการทีวีช่องหนึ่ง เออ
อืม
ยังไงดีล่ะคือต้องก็ต้องแยกให้ได้อะว่าจำนวน สามร้อยสามสิบ ตันน่ะ
ครับ
เป็นหน้ากากอนามัยกี่ตัน
อืม
ถ้าเขาบอกว่าอ่ะมันมีสิ่งอื่นด้วยใช่ไหมชุดผ้าหุ้มเบาะเชือกผูกรองเท้าอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ่า
เออ
มันมากน้อยแค่ไหน แล้วแต่ประเด็นคือด้วยตัวด้วยเวลาเนี่ยมันกระชั้นชิดมาก
นะ มันวันวันเดียวอะ
อ่า
ข้อมูลถึงสี่กุมภาแต่ว่ากฎหมายออกวันที่ห้า
เนี่ยก็เลยคน
คือถ้าตามกฎหมายถ้ากฎหมายออกวันนั้นก็คือบังคับใช้วันแรกเลยใช่ไหม
คือคนก็เลยสงสัยไงว่าเอ๊ะมันมันจริงเหรอหรือว่าข้อมูลแรกอะจริงหรือเปล่าหรือข้อมูลหลังจริงกันแน่ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนไม่จริง
เออ อืม ค่ะ
นะฮะ
ต้องต้องรอดูนะเป็นเรื่องของกฎหมาย
ทีนี้เนี่ยเรื่องหน้ากากเนี่ยนะฮะการขายเกินราคาเนี่ยมันก็ยังจะเห็นกันอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็เจอนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏล่าสุดนะฮะกระทรวงพาณิชย์เขามีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ค้าสามรายในเว็บ Lazada
อ๋อ
นะในแอป Lazada เนี่ย
คือ Lazada เนี่ยจะมีคนนอกมาขายของด้วยใช่ไหม
อ่าใช่
เออเขาจะเปิดพื้นที่อย่างเช่นพี่เอ็กซ์อยากจะเอาอ่าแว่นตาไปขาย
เอาหน้ากากไปขายเออ
อะไรอย่างนั้นสมมตินะ
ใช่ปรากฏว่าคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับบอกว่าตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ติดตามดำเนินคดีกับสามเจ้าฮะที่ไปขายของใน Lazada แล้วผิดกติกาก็คือขายเกินราคา รายแรกเนี่ยอยู่ที่นครปฐมนะชื่อร้าน ดี ดี ฟาร์มาซี
อื
ขายหน้ากากอนามัยแบบแพทย์ของแพทย์เนี่ยแบบสีเขียวเนี่ยบน
ม
Lazada เกินราคา
ร้านอะไรนะดีดี
ดี ดี ฟาร์มาซี
ฟังแล้วเหมือนคล้ายๆร้านขายยาเลยนะ
อ่าใช่ ดี ดี ฟาร์มาซีซึ่งรายนี้เขาบอกว่ามีคนร้องเรียนไปที่หนึ่งห้าหกเก้า
อ๋อ
เขาก็เลยสืบไปจนถึงเว็บ Lazada แล้วก็ดำเนินคดี
ค่ะ อืม
รายที่สองเนี่ยเป็นร้านชื่อว่า เก้าสองแปด Trendy Shop อยู่แถวแถวทรงวาดก็เอาไปขายบน
อืม
Lazada
ค่ะ
ในราคากล่องละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท
โอ้โห
โอ้โห
มีกี่ชิ้นน่ะ
ห้าสิบชิ้นก็ชิ้นละยี่สิบสองบาทอะ
ยังไงก็ ยังไงก็เกินโอ้หลายเท่าเลยอ่ะ
เออชิ้นละยี่สิบสองบาทอันนี้เนี่ยมีคนร้องเรียนมาเหมือนกันแล้วเจ้าหน้าที่ไปล่อซื้อก็ดำเนินคดีเป็นรายที่สอง
เออต้องทำแบบนี้ละค่ะ
อ่ารายที่สามชื่อว่าร้าน Apply and Air เอ่อรับ Apply and and Safety หรือว่า เอ็น เค อันนี้ขายแพงกว่ารายเมื่อกี้กล่องละ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หรือตกชิ้นละยี่สิบหกบาท
โอ้
เออยี่สิบหกบาทอะ
นี่แพงกว่าผ้าเช็ดหน้าเราอีกนะพี่เอก
ใช่นี่ฮะก็เลยดำเนินคดีกับทั้งสามรายนี้แล้วนะนอกจากนั้นยังดำเนินการเอาผิดกับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ
เออ
Lazada ประจำประเทศไทยด้วย
อืม
ฐานตัวการร่วมมีโทษเท่ากับผู้ค้า
อ้าว
อ่านี่
คือเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งที่เปิดพื้นที่ให้เขาใช่ไหม
ใช่ก็แจ้งความกับ
นี่ เออ
Lazada ด้วยนะฮะ
ค่ะคุณพี่เอาจังบอกว่าขายเกินราคาเกือบจะทุกคนทำไมจับแค่สามคนเองแต่ก่อนหน้านี้นะคุณพี่เอาจังเขาก็จับกันหลายเจ้า
อืม เออ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยประชาชนต้องช่วยกันก็คือแจ้งเข้าไปแบบเนี้ยหนึ่งห้าหกเก้าใช่ไหม
อืม ครับ
ใครเจอเนี่ยแจ้งได้เลยค่ะหนึ่งห้าหกเก้าเพราะว่าเรื่องของการขายหน้ากากอนามัยแพงเนี่ย ถ้าถ้าจะเตรียมเนี่ย
อืม
คือถ้าจะเตรียมถ้าถ้าจะจับเนี่ยก็ไม่ไม่น่าจะยากนะในในในออนไลน์อ่ะ
อืม ครับ ใช่มันโอ้ภาพมันภาพมันชัดแคปไว้ได้
ถ้ามีการล่อส่งล่อซื้ออ่ะ เออนู่นนี่นั่น
นะฮะ แล้วก็คุณจรินยังแถมนะครับบอกว่าไอ้ที่ตอนนี้เนี่ยมันใช้วิธีการหลบเลี่ยงกันคือขายหน้ากากสองบาทห้าสิบแต่คิดค่าส่งห้าร้อย
อืม
ไม่ได้
อะไรนะ
ขายหน้ากากจริงๆชิ้นละสองบาทห้าสิบแต่คิดค่าส่งห้าร้อย สามร้อยอย่างเงี้ย
แพงไปปะอย่างเงี้ย
เออก็หลบไงฮะเป็นวิธีการหลบของพ่อค้าแม่ค้า
ไปเก็บกำไรอย่างอื่นเหรอ
ไปเก็บจากค่าส่งแทนเออดังนั้นแบบนี้ก็ทำไม่ได้ก็ผิดกฎหมายเหมือนกัน
เออ ค่ะ เราก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะเอ๊ะวันนั้นเอ้ยก็จำไม่ได้เอ้ยซื้อสิบแปดบาทที่ไหนอะ
เออแจ้งไหมหนึ่งห้าหกเก้าโทรไปแจ้งซะนะฮะ
แต่ว่าซื้อชิ้นเดียวไง
เอาทีเดียวก็ผิดก็แจ้ง
อืม นานแล้วด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามก่อนเออ
เออ